คุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ จังหวัดนครสวรรค์จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวสวนป่าเขาล้อมจะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันค่ะ ทางด้านของนางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์จัดกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์สวนป่าเขาล้อม โดยนำหัวหน้าส่วนราชการมาสัมผัสกับธรรมชาติเชิงท่องเที่ยวนะคะ ที่อำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ทางนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านเขาปูน เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนต่อไป
สวนป่าเขาล้อมครับ Mountain Forest Homestay and Camping ตำบลนากลาง อำเภอโกรกพระ จังหวัดนครสวรรค์ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจท่ามกลางธรรมชาติ บ้านพักหลังใหญ่โฮมสเตย์และลานกางเต็นท์ที่มีวิวหลักล้าน 360 องศา นอนดูดาวชวนเพื่อนมาท่องเที่ยว ดื่มกาแฟฟินๆครับ กางเต็นท์ปิ้งย่างบาร์บีคิว ผักสดๆจากสวน ห้องน้ำสไตล์ยุโรป และมุมถ่ายรูปสวยๆ นอกจากนี้ครับ ยังมีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์พระราชา 30 ฐานกิจกรรม ที่ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยมีกิจกรรมมากมายครับให้ทุกคนได้ร่วมสนุกสนาน อย่างเช่นเก็บผักเก็บไข่ปลูกต้นไม้ ขี่ม้า ปั่นจักรยาน นั่งรถอีแต๊กยามเช้า และมาเรียนรู้ความพอเพียง ประชาชนหรือผู้สนใจมาท่องเที่ยวนะครับ แวะพักได้โดยสามารถมาตอนฤดูปลายฝนต้นหนาว สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่ได้หน้าเพจ Facebook สวนป่าเขาล้อม Mountain Forest Homestay and Camping ครับ